กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับผม eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะฮะวันนี้นะครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเราจะมาเปิดกุ ultimate skill นะครับอาวุธ สาม ดาวของตัวละคร Sliver fang นั่นเองครับยืนยันมาแล้วแน่นอนครับว่าตัวต่อไปเป็น Sliver fang ชัวร์ๆฮะแล้วก็ ultimate skill ผมบอกได้เลยว่าผมเดาค่อนข้างถูกด้วยนะฮะเออจากคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะว่าการโจมตี ultimate skill ของตัวละครอย่าง Sliver fang นะฮะก็เป็นการโจมตีหมู่นั่นเองครับอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ยูซุยคันไซเคนนะฮะโอ้โห โคตรเท่บอกได้เลยครับผม ผมอย่างที่ผมบอกเลยคือรูปร่างมันออกมาเป็นตัวละครที่แบบ ถอดเสื้อบ้า <coughs> โชว์กล้ามนิดหน่อยนะฮะเออให้เห็นรอยบากแล้วก็รอยการต่อสู้ของตัวละครอย่าง Sliver fang นั่นเองครับปู่ Sliver fang ผมบอกเลยเลยว่ามาในรอบนี้ค่อนข้างน่าจะโหดนะแต่เท่าที่ดูนะครับถ้าเกิดโจมตีหมู่อย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายโจมตีไม่น่าจะเป็นตัวสายแทงสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตัวละครที่โจมตีหมู่ทั่วๆไปนะครับก็จะมาจากพลังโจมตีนะเป็นหลักผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าเกิดตัวละครที่แบบเป็นโจมตีหมู่น้อยมากนะครับที่จะเป็นค่า เอช พี ก็จะมีแค่เจนอนนะฮะแล้วก็ตัวที่ตีค่อนข้างเยอะสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง หมาเฝ้าบ้านแมนอะไรอย่างนั้นนะฮะดังนั้นตัวละครของ Silver Fang นะครับผมคิดว่าน่าจะมาเป็นตัวละครแบบโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าอาจจะมีการ buff นะฮะ skill ต่างๆนะครับในการต้านทานให้กับตัวละครอื่นๆอีกอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าการโจมตีธรรมดา Ultimate Skill หรือว่า Passive Skill แล้วก็ skill พิเศษนะฮะที่เข้ามาอย่างตัวละคร SSR บวก Silver Fang นะฮะจะมีอะไรกันบ้างนะครับหรือว่ามีการหลุดอะไรมายังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นข่าวสั้นๆนั่นเองครับสำหรับวันนี้eieiko คัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับผม